สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeam เช่นเคยนะฮะ วันนี้บุญรอดก็ยังคงพามาติดตามทีมงานโทรหนึ่งครับ กับงานลอกสระหลวง10 ไร่ฮะ ไปถึงไหนกันแล้ว เมื่อวานนี่ผมมานี่ตอนนั้นเจ้ายักษ์เขียวกำลังโกยหลุมให้ลึกๆ เพื่อจะได้เอาขี้โคลนลงไปกบแทนครับ แต่ตอนนี้ อาจารย์ชูเสกหายแล้วนะบ่อลึกๆฮะ นี่เห็นไหมเมื่อวานนี้ขุดอยู่ตรงนี้นะ หายแล้วครับ ถูกกบด้วยดินขี้โคลนฮะ แต่อย่าลืมนะว่าตัวเองวางกับดักไว้ตรงไหน จำไว้ด้วยฮะ มันมีนะมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมาแล้ว ประเภทที่ว่า ขุดหลุมเพื่อเอาดินแห้งแล้วก็ตกหลุมกับดักตัวเองฮะ นี่โอ้โห อย่าลืมแค่นั้นนะครับเคยมีมาแล้ว อ่ะตรงนี้ก็ล้วงลึกๆเหมือนกัน ดูดิถ้าดินคล้ายๆจะสีแดงๆนี่ แสดงว่าล้วงลึกครับสังเกตได้เลย ถ้าดินออกขาวๆดำๆนี่ เหลืองๆนี่ดินยังไม่ลึก บ่อลูกนี้นะ ถ้าดินออกสีแดงๆเมื่อไหร่แสดงว่าจานชูนี่ขุดลึกครับ นี่แหละ ใช้วิธีนี้ฮะ เอ๊ะวันนี้รู้สึกว่า หกล้อดั้มจะเงียบเหงาซะเหลือเกิน ไม่เหมือนช่วงแรกๆนะช่วงแรกๆนี่ โอ้โหเพียบภาพเลยฮะสนุกเลย นี่โอ้โหดูอาจารย์ชูดิ ขุดเอาซะลึกๆเลยนะ ไม่รู้แกจะขุดหลุมกี่หลุมไม่รู้อะขึ้นอยู่กับปริมาณดินขี้โคลนฮะ ขี้โคลนเยอะก็หลุมก็เยอะฮะขี้โคลนน้อยหลุมก็น้อยฮะนี่ แต่แกจะไม่ขุด ยาวเลยนะ ขุดเป็นช่วงๆครับมุมนั้นช่วงหนึ่งแล้ว ตอนนี้กำลังขุดอีกช่วงหนึ่งของตรงนี้ฮะ ยิ่งขยับไปเรื่อยๆยิ่งขยับไปเรื่อยๆขี้โคลนมันก็เริ่มหนาขึ้นเรื่อยๆฮะ ขี้โคลนมันเริ่มหนาขึ้นเรื่อยๆฮะ จะเอาขี้โคลนไปเทหน้างานก็ไม่ได้ฮะเพราะว่าหน้างานแต่ละที่นี่ ต้องใช้รถไถดัน เอาขี้โคลนไปก็จบแค่นั้นแหละครับ รถไถดันไม่ได้ นอกจากเอาแมคโครไปโยงฮะ ซึ่งทำให้ ค่าใช้จ่ายมันก็จะเพิ่มขึ้นครับ อ้าวมองเห็นสูบน้ำเริ่มสูบน้ำกันแล้วฮะ ฝั่งนู้น อ่ะด้านนู้นเห็นไหมครับ ทางเจ้าส้มลายฮะนู่น กำลังสูบตั้งเครื่องสูบน้ำครับขึ้นไปช่องนู้นเพื่อระบายน้ำฮะ อยู่ที่นี่ฝนเริ่มตกทุกวันแล้วนะเมื่อวานนี้2 รอบ หน้างานครับโดน2 รอบรอบแรกนี่ ไม่หนักเท่าไหร่ รอบสองนี่ประเภทที่ว่า พอก่อนหยุดไว้ก่อนวันนี้ต้องเอาแค่นี้ก่อนนี่เริ่มสูบน้ำนะ น้ำมันเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นครับน้ำมันมาจากฝนฮะ ไม่ได้มาจากไหนมาจากฝนฮะนู่น เจ้าส้มลายกำลังแต่ง โอ้สูบไปเรื่อยๆฮะ ใช้เครื่องเดียวก็ได้ เพราะเราไม่เร่งอยู่แล้วฮะมันก็ยุบแห้งไปเรื่อยๆเรื่อยๆฮะ ขุดแล้วก็วางท่อใหม่นะเพื่อให้น้ำมันระบายไปได้แล้วก็เอาดินถมทับครับเพื่ออะไรเพื่อให้รถหกล้อได้วิ่ง ลงฮะ ถ้าเปิดช่องนั้นไปก็ขึ้นได้ทางเดียวทางหกล้อวิ่งขึ้นได้ทางเดียวฮะ ก็ต้องทำไว้สองด้านนั่นแหละ อย่างน้อยก็ให้รถเปล่าลงฝั่งนู้น ได้ก็ยังดีฮะทำให้รถไม่สวนกัน นี่ขุดแล้วก็ วางท่อฮะแล้วก็ดินกบทับ ให้น้ำระบายลงท่อไปฮะ วันนี้รถกี่คันเนาะ ที่ผมเห็นนี่เห็นอยู่4 คันแล้วนะ4 คันแล้วฮะ ไม่รู้ใครขับเจ้าส้มลาย อาจารย์สนหรือเปล่า เมื่อวานนี้อาจารย์สนก็ เข็นขับเจ้าวาเลนไทน์นะ แต่ง slope ทางด้านนู้นอยู่ พอเป็นแนวอะ แต่ดีนะ น้ำไม่ขังอะ พื้นก้นบ่อไม่มีน้ำขังอะดีอยู่ อ่ะคันนี้เป็นคันที่5นะ เดี๋ยวเรามาดูที่ว่าหกล้อดั้มวันนี้ จะวิ่งกี่คันเอาเท่าที่นับได้ฮะ ที่เห็นแล้ว5 คันแล้วฮะ นี่ ล้วงเอาลึกๆเลย กฎกติกานี้ ไม่ได้ห้ามนะ ทำยังไงก็ได้ขอให้ระดับได้ ขอให้ระดับก้นบ่อได้คุณจะขุดลึกก็ได้จะทำยังไงก็ได้ แต่เวลาเสร็จมาแล้วก้นบ่อต้องได้ระดับตามที่ช่างเขาออกแบบมา จะทำยังไงก็ได้ฮะ สงสัยตรงนั้นจะมีขี้โคลนหนา อาจารย์ชูก็เลย มาเอาทางด้านที่ไม่ค่อยมีขี้โคลนก่อน เลือกเอาที่ ไม่ค่อยมีขี้โคลนครับ ตักก่อนฮะ เดี๋ยวพอเวลาตรงนั้นก็ค่อยกวาดเอาใกล้ๆฮะ ไม่ใช่ว่าขุดลึก ฝังตัวเองขุดตะลึกแล้วเอาขี้โคลนมาใส่ต้องโยงมาใส่เสียน้ำมัน อันนี้เลยขุดใกล้ๆเลยฮะพอสักพักหนึ่ง ขุดตามที่ต้องการได้ก็กวาดขี้โคลนลงมาเลยใกล้ๆฮะ ต้องเอาใกล้ๆกับขี้โคลนเลยฮะจะได้กวาดลงง่ายๆ ไม่เปลืองน้ำมันเยอะ นี่พอเวลากวาดเสร็จแล้วแกก็ปรับก้นบ่อเสมอเลยไหมนี่เมื่อวาน นี่ ตรงนี้เมื่อวานนี้ขุดอย่างลึกนะนี่แกเอาขี้โคลนลงมาแล้วแกก็ปรับให้เรียบเลย ให้เสมอเท่ากับก้นบ่อระดับที่เขา บอกไว้ฮะคือระดับนี้ฮะนี่ละเลงมาแล้ว ทางด้านนั้นทำอะไรต่อเนี่ย เจ้าส้มลายทำอะไรต่อ เจอดินแข็งๆก็จะช้าหน่อยนะ นี่ขนาด เจ้ายักษ์เขียวยืนอยู่เหนือกว่าหกล้อดั้มหน่อยเหนือเนี่ย แต่ถ้าขุดไม่ล้วงไม่ลึกขุดระดับที่เขาต้องการนี่ยืนอยู่ข้างบนนี่ไวเลยแป๊บแป๊บแป๊บเต็ม อ่ะเสร็จแล้วครับทางด้านนู้นวางท่ออะไรเรียบร้อยแล้วสูบน้ำแล้วเดินกลับแล้วครับเจ้าส้มลาย ทางขึ้นก็ เสริมหน่อยฮะ ตรงไหนมีหลุมมีบ่อก็ดูรอยก็น่าจะรู้ได้ว่าเอาดินมาใส่เสริมหน่อยแล้วรถไถดันปรับเอาฮะ โอ้โหทีนี้แน่นตึ๊บเลย สบายแล้วหายห่วงแล้ว ทางวิ่ง ฝนตกมาก็ปาดดินเปียกออก โอ้โอ้ดูน้องคันมะนาวฮะ โยกซ้ายทีขวาทีอะ <laughs> โยกทีโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวา น่าจะวิ่ง5 คันนะวันนี้ นี่5 หรือ 6นี่แหละ หมอตาลก็มาเลยฮะ อยู่แค่นี้ฮะวันนี้วิ่งอยู่แค่นี้ ถามว่าที่เทไกลไหมไม่ไกลฮะ ที่เดิมครับที่เมื่อวานนะฮะที่ ตาแท้อะไรตาแท้ตาเท่ตาแท้อะไรฮะที่รถยกล้อนั่นแหละฮะยังกบบ่อที่เดิมอยู่ฮะ อ่ะวันนี้ผมก็พามาติดตามนะครับทีมงานโทรหนึ่งฮะ ยังคงดำเนินงานไปเรื่อยๆฮะ ไปเรื่อยๆฮะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับขอบพระคุณมากเลยฮะที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มทีมครับสำหรับคลิปนี้ บุญรอดสวัสดีครับ